อ่าครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา เห็นไหมเอ่ย มาบอกวิธีการ reset เกียร์กันนะครับ สอนสอนกล่อง เริ่มแรกเลยคือ ห้ามดึงเบรกมือนะครับ เข้าเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ D D D ฮะเหยียบเบรกแช่ไว้เงี้ยสิบห้าวิ นะนับไปครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าแล้วก็เข้ามาที่เกียร์ เกียร์ R สองวิ หนึ่ง สอง อ่ะทำซ้ำอย่างเงี้ยสิบเที่ยว หนึ่ง D D D เข้า D อยู่สิบห้าวิ ไป R สองวิ คำนวณคร่าวๆเอาครับจับเวลาเนี่ยจับเวลาเวลาจับไว้สิบ สิบเที่ยวนะฮะ เพื่อบริการ เขาเรียกอะไรอัดน้ำมัน แล้วก็ต่อไปก็มีการวิ่ง วิ่งก็คือ ขับไปที่ความเร็วห้าไอเท่าไหร่นะ ห้า กี่ไมล์วะ ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ค่อยๆแล้วค่อยๆแตะเบรก แตะเบรกแล้วก็เหยียบเบรกแช่ไว้หกวิ แล้วก็ไปต่อทำอย่างเงี้ย ประมาณหกเที่ยวทำหกเที่ยว จากนั้นก็ขับ ขับด้วยความเร็ว คงที่รอบที่พันเจ็ดถึงสองพันรอบให้เกียร์เปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่ ไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปอีกผมมันเยอะเหมือนกันตอนนี้จำไม่ได้แล้ว เอ่อเร่งความเร็วที่แปดสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงแล้วค่อยๆให้ความเร็ว กับแป้นเบรกคงที่ จากนั้นค่อยๆแตะเบรก และรักษาระดับคงที่อีกสองนาที แล้วก็หยุด สิบวิ จากนั้นก็ไปต่อ แล้วก็เลียเบรกหยุดอีกโอ้ยมันเยอะวะ จะจำได้ไหมเนี่ย อ่า อ่าไปกันเลยสิบเที่ยวเองเนี่ย อ่านออกไหมครับ ไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆ หนึ่งสอง อ่าเริ่มขับกันเลย ห้ามดึงเบรกมือรักษาความเร็วคงที่ที่ยี่สิบอันนี้อันนี้จะแม่นกว่าหน้าจอ ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วดูไว้ตืดโอ้โหนี่หนึ่ง กระตุกแรงมาก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอ้หน้าจอไปยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสอง ไม่ตกหน้ายี่สิบสี่แล้วค่อย ค่อยเลียเบรกช้าๆ จนรถหยุดนิ่งอย่างเงี้ยฮะ รถหยุดสนิท เหยียบเบรกค้างไว้หกวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ไปต่อปล่อยเงี้ยไปต่อทำอย่างนี้หกเที่ยว หนึ่งเที่ยวแล้วนะ ไม่ตามทำไมวะคันเบรกรถอยู่ป่ะเอ้ย ยี่สิบสี่แล้วก็ค่อยเลีย มันจะตามมาอุตส่าห์เร่งรอบดึกเลยนะดูก็เหนียวซะนี่ เบรกให้สนิท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปอีก อ่าสองเที่ยวแล้ว ยี่สิบสี่เลียเบรก ค่อยๆเลียครับไม่ต้องกระแทกแล้วค่อยๆเลีย ดูเข็มต่อขอดูสินับไปหกวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะสามเที่ยว เริ่มกระตุกละเออเริ่มดีขึ้น อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ หนึ่งสองสามสี่ที่ คลิปเปิดก่อนแล้ว อ่ายี่สิบสี่เบรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปต่อ อีกรอบเดียว แล้วก็ขับให้ความเร็วคงที่ห้ามเกินสามพันรอบเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ให้เกียร์เปลี่ยนครบหกเกียร์ อ่ะ อันนี้อีกรอบหนึ่ง อ่ายี่สิบสี่เออ อันนี้จะตรงกว่าหน้าจอ หน้าจอเครื่องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าไปต่อคราวนี้ก็โอเคครับห้ามเกินสามพันรอบเราดูรอบเราก็ไล่ดูรอบ มาให้เกียร์เปลี่ยนช่วงพันเจ็ดถึงสองพันรอบ หนึ่งหนึ่งสองแล้วนะ อ่า สาม สี่ นี่เขาเร่งคงที่เรื่อยๆ อ่าฮะ ยังยังยังไม่ถึงสองพัน อันนี้อันนี้แม่นกว่า เหลือเกียร์เดียว แล้วแล้ว